โอเคอย่างนี้เดินไปตัวชมพูมาเลยอีนางน่ะอ่า Eden Coffee เลย Eden Coffee แล้วก็ร้านกาแฟขยะในพังทาก็ไปจอเลยเลยเอ่ออีนางเนื้อหอก็ไปจอละเลยหนูเนี่ยลาดาเลยหรอได้พออาจจะยังอาจจะมาเขาเลยมา Eden Coffee น่ะนางเลนนางเลนายหรอจีหางนางเลละคุยเอ่อกากามาอยู่ในจือล่างในยังอะไรไม่อาจจะมาเลยพอก็จียังอะไรที่ก็เลยเขาเลยมาหรอไป เออน่ะเลี้ยงพอเลยก็มาเลี้ยงกันไป ตะขอหรอ อ่าล็อกของเราจะทางราคาล็อกของไอ้คนนี้เขามียยังอะไร ยอมมาหมึงอ่ะน่าไหลพอจีนี่เออ งาสาหรองาสาอยู่นี่เดี๋ยวจีนี่ชูทางอะไร น้ำตกคนนี้จังทางอะไร อย่างช่วงคนนี้ยอมยังไงนะนะมั้ง เอ่อดับมือได้ดูคนนี้มีนี่ยังได้หรอ น้ำตกจังทางอะไรจุ อยู่ดูจีนี่ยังอ่ะตอนนี้นึกดูไหมหรอ 时刻นี่ก็เลยให้จูยาละตอนนี้นึกดูไอ้ ยอมมาสีลาพายังอะไรหรอไหลพอจีดับเบิลเดดูไหม เอาเมียนี่ยังอะไรร้านอยู่ด้านในร้านอะไรพอยาจีหรอ ทางเข้าร้านนะครับนี่ครับโอ้ก็ใหญ่เหมือนกันนะโอ้ยกขึ้นกันดีหรอ เยอะดับเบิลไปหอน่ะยตีโลดูไอ้หอไหลพอล่างนะเบอร์ ยอเจงอ่ะน่าสวนจีนี่ยอมาจับมือทางอะไรแต่มา จีเสี่ยวมือบางเงามือจับหมดนะจีนี่ เอ่อที่ยกกว้างอะไรยกหึงอะไรนะ เราลอยหน้าต่างจังทางอะไรดับเบิลบีแต่อะไรหรอ หน้าต่างยออยู่ในรถจังเลยคนนี้ดับเบิลแต่น่ายกหเมืองอ่ะอย่างนี้เด้อ แต่ไม่ได้ยอคนนี้มาบิดใจนี่ บิยาเลยโอท้าในนี่โซเฟที่เจอหน้าล่างมือแต่งอ่ะไม่ใช่พอจริงอ่ะสลองลงมาจังเลย อ่ะบ่หอยมาคำมือท้าแล้ว อ่าน่า ว่าไป จังเลย <laughs> อย่า ต้น ต้นซากุระ เลยแล้วก็นะเอเดนเดนคอฟฟี่ ก็ตัวจุ่มได้เลยจังหาเลย ก็ ระบบปีไตเลยละ บ่มได้เลยรถตัวเลยโอ้โห วิวจ้าเราพอเลย อาสลองอยู่คือเลย โอ้มาน่ะบ่คำมือทาหรอ ตาพอจีนี่ เอ่อร้านกาแฟนั่นตาพอยังเลย เนี่ยแต่มาเลยพอจีจียังฮอเลยมาเลยยอละมือทางหรอขยะจีมาก้าเดียวยอมาลงทุนทางอะไร โอเค เออน่ะไม่เจ้าในจีหากันเช อย่าอย่างนี้เด้อหรอ ไม่เจ้าในจีหากันเชน่ะไม่เจ้าพอเนี่ยเนาะละมาพอยังอ่ะจีหาพอเนี่ยอุลาน่ะพอเนี่ย เอ่อราชาพอยังอันเดียวอ่าห้องรับรองแขกห้องที่สองในห้องที่หนึ่งนะอาตมาที่จะนั่งประชุมเลยมาเอ๊ะที่กูเราหดจัดตาเลยเราอยู่แม่แม่อยู่เนาะนี่ยังอันเดียวจอทีวีเอ๊ะคาราโอเกะตัวชาชาอย่างห้องน้ำไปเที่ยวแล้วเลยห้องน้ำอยู่งานที่กูเราเลยมาละนะ Eden Coffee โอเคเอาหน้าร้านแบบได้เลยเลยนิวซื้อพิซซ่าไก่ทอดเกาหลีฟรีเป๊ปซี่หนึ่งขวดนะโปรโมชั่นตอนนี้นะมีพิซซ่าด้วยเนาะนี่ทางขึ้นนะครับโอเคก็สวยนะครับตาพอเขาเริ่มมาเลยอยู่งบรรยากาศวิวอยู่งานที่กูเราเลยมาโอเคนะบรรยากาศในร้านนะครับอ๋อสวยงามจ้างเลยเจ้าคนนี้ยังยังเหรอเอ่อยังอะไรนี้พออยู่นะที่กูเรามาเลยก็ตาพออยู่ในหอนี่มาสลามลาแล้วดูแต่ก็ดูดับเบิลได้ดูอย่าจ้างได้เลยโอเคก็มีจ้ะขอเยอะจะมือทางเลยพอยังมาจ้างเลยก็ยังมาเลยพอโอเคอย่างนี้เดินยุ่งอ่ะกาแฟที่สั่งได้เลยกำลังมาได้ละโอเคอ่าเฮาน่ะเมนูอะไรเอาเนื้อก็คือจะยังนะอ่ะอาหารอาคาวเนื้อเลยอาหารอาคาอาหารอาคาเนาะอาคายาวเนื้ออาหารอาคาลาบข้าวอ่ะอาหารตามสั่งจียังอะไรเทียแต่อื่นใจเนี่ยเขามีอะไรจะพิซซ่าอ่ะพิซซ่าก็หลายหน้าเอามีหน้ายังอะไรพิซซ่าเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะนี่เมนูแนะนำอิจูแล้วเหรอนะอิจูเมนู signature นะโอเคตามนี้นะครับเครื่องดื่มเนาะมีหลายแบบนะครับมีเค้กด้วยมีน้ำเครื่องดื่มนะต่างๆของเล่นของทานเล่นไอศครีมอ่าโอเคยุสั่งมาได้แล้วอย่างนี้เด้อโอเคเฮานะหอมาได้เลยหอในบุเชียวในสัจจีเลยที่ก็เลยรั่วเลยนะหอในกาแฟกาแฟน่าลาเต้เนาะอืมก็ไปจารียังไงอย่างนี้เด้อได้เลยอะขยะในพันธาเนาะมากังได้เลยก็จะทำมาคุยเนาะโอเคอยู่นะรู้มีเอบุษเลยอยู่จุยอยู่พาโมจุยมาได้เลยอย่างนี้เด้อกลับมา